ถอยไป
ทำอะไรอ่ะ นี่มันหลอดไฟนะเมื่อกี้ไม่ได้อันตรายด้วย
กดปั่นเลยไม่ต้องพูดมาก โอ้ยช้าช้าฉันปั่นเองก็ได้
เฮ้ยพลอย ถ้ามันบาดปากลูกค้าขึ้นมาจะทำยังไงล่ะ
มะม่วงปั่นได้หรือยัง
เออได้แล้วค่ะสักครู่นะคะ
เสร็จฉันแน่
โอ้ยเครื่องปั่นฉันจะเจ๊งไหมเนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวแกเนี่ยเอาไปเทใส่แก้วนะแล้วก็ไปเสิร์ฟให้มัน ฉันจะไปรอดูท่วมปาก
มะม่วงปั่นได้แล้วค่ะ
อืม สีน่ากินดีนี่ สมแล้ว ที่เป็นร้านดังทางย่านนี้ อืม รสชาติดีเลย
เฮ้ย ทำไมมันไม่เป็นอะไรเลยอะ
ค่ะ ฉันขอตัวก่อนนะคะ
เฮ้ย นี่ปากกับคอมันทำมาจากเหล็กหรือไงวะ ทำไมมันไม่เป็นไรเลยวะ
แกทำแบบนี้ทำไม ถ้าลูกค้าคนนั้นเป็นอะไรขึ้นมาเราซวยกันหมดนะ
ไม่ซวยหรอก คนมันอะโดนแค่นี้มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ
แกรู้จักลูกค้าคนนั้นเหรอ แล้วเขาไปทำอะไรให้แก ทำไมแกต้องทำร้ายเขาด้วย
นี่อย่าบอกนะว่าที่มันไม่เป็นอะไรเลยเพราะว่าแกไม่ได้เทน้ำมะม่วงที่ฉันปั่นให้มันกินอะ นี่แกช่วยมันทำไมฮะ แกยังเป็นเพื่อนกับฉันอยู่ไหมอะเอมี่
แกก็บอกเหตุผลมาก่อนสิว่าทำไมต้องทำร้ายเขาฉันถึงจะคิดดูอีกทีหนึ่ง
มันโกงฉัน พอใจแกหรือยังล่ะ
โกงเหรอ
ถอย
ถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันเลยเหรอ
คุณลูกค้าคะ วันนี้ร้านเรามีโปรโมชั่นเติมฟรีไม่อั้นด้วยนะคะ
เติมฟรีไม่อั้นงั้นเหรอ <laughs> เอาสิ
เรียบร้อยค่ะ ลองชิมดูก่อนนะคะ ว่ายังสดชื่นเหมือนแก้วแรกไหม
อืม เฮ้ย เฮ้ย
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
นี่แกเดินยังไงเนี่ยไม่ดูตาม้าตาเรือเลยฮะ ถ้ามันหกใส่ฉันอะแกทำยังไง
นี่
ขอโทษนะคะคือว่า ฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะเดี๋ยวฉันไปทำแก้วใหม่มาให้นะคะ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอนี่แกรู้ไหม ถ้ามันเลอะฉันขึ้นมาเนี่ย พวกแกสองคน มีปัญญาชดใช้ไหม เฮ้ย เอ้ย อะไรวะ นี่มันอะไรเนี่ย เศษแก้วนี่วะ
สวยละ
พวกแกเอาอะไรให้ฉันกิน
เออเออคือพวกเราไม่ตั้งใจนะคะเออคือว่า
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ ถ้าเกิดฉันกินไปแล้วมันบาดปากบาดคอฉันขึ้นมา พวกแกจะรับผิดชอบยังไงฮะ
ฉันเป็นคนทำเองแหละ เพราะว่าฉันเนี่ยอยากให้แกได้ลิ้มรสชาติความเจ็บปวดที่แกทำกับฉันทำกับชาวบ้านไง เศรษฐีขี้โกง
มาเลยจ้า วันนี้เสี่ยมาแจกเงิน ถ้าใครอยากได้เงินทำมาหากินแล้วก็ แค่เซ็นรับเงินเนี่ยก็ได้ไปเลยแล้วนะ
ถ้าเซ็นวันนี้ได้เงินวันนี้เลยไหมเสี่ย
อืม วันนี้ชาวบ้านมาเยอะนี่ งั้นเดี๋ยวขอเวลาเตรียมตัวสักครู่นะ
แล้วมันจะได้จริงไหมวะเนี่ย
นั่นสิ แล้วทำไมอยู่ๆเสี่ยมาแจกเงินพวกเราฟรีอ่ะ ไม่ใช่ว่าจะมาทวงบุญคุณทีหลังนะเสี่ย
อ่า วันนี้ถ้าใครเซ็นรับเงินเนี่ย ฉันให้ไปเลย คนละพัน
โหงั้นฉันคนแรกเลยจ้ะเสี่ย
อ่ะเซ็นตรงนี้ เอาให้เน้นๆให้เห็นชัดๆไปเลยนะ
เรียบร้อยจ้ะเสี่ย
อ่ะนี่ พรุ่งนี้มารับเงินเพิ่มนะ
ขอบคุณจ้ะ ได้จริงๆพวกแก
ได้จริงด้วยว่ะ
คิวผมเสี่ย
เซ็นเลย
นี่ครับ
พรุ่งนี้มารับเงินเพิ่มนะ
ขอบคุณครับ โอ้
ไงดีวะ ข้าวปีเนี้ยก็ขาดทุน เงินจะหว่านข้าวใหม่ก็ไม่มีซะด้วย เซ็นเซ็นไปคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ถ้าได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอก
ตรงนี้ตรงนี้
ร้อยจ้ะ
อ่ะ พรุ่งนี้มารับเพิ่มอีกนะ <laughs> ไอ้พวก
เสียขี้โกงเอาที่ดินของพวกเราคืนมา
เสียขี้โกงเสียหน้า โกงได้ไม่กระทั่งชาวนาจนๆอ่ะ
เงินก็ไม่ให้เราแถมยังมายึดที่ดินของเราไปอีกเอาที่ดินทำมาหากินของเราคืนมานะเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย เสียงดังอะไรกันวะฮะ พวกแกจำไม่ได้เหรอพวกแกนั่นแหละเป็นคนเซ็นยกที่ดินให้ฉันเอง แล้วจะมาทวงคืนแบบนี้ได้ยังไงวะฮะ
แต่พวกเราไม่ได้เต็มใจก็เสียหลอกว่าจะให้เงินพวกเราแถมยังหลอกให้เซ็นเอกสารยัดไส้นั่นด้วย
ใช่แบบนี้มันขี้โกงที่ชัดเลยนี่หว่า
เฮ้ย โกงอะไรกันวะ นี่ หลักฐานฉันก็มี ว่าพวกแกเป็นคนเซ็นยกที่ดินให้ฉันเอง พวกแกจะเอาอะไรอีก และอีกอย่างนะ คนสวนเนี่ย จะมีปัญญาจ้างทนายมาทวงคืนได้เหรอวะ ฮะ ฮะ
หืม คนขี้โกงอย่างแกมันไม่มีวันเจริญหรอกเว้ย
<laughs> ฉันจะคอยดูแล้วกัน ว่าคนอย่างฉัน ที่มันมีพร้อมทุกอย่าง กับพวกคนสวน อย่างพวกแก ใครมันจะเจริญกว่ากันวะ <laughs>
เฮ้ยไม่เหลืออะไรเว้ย เฮ้ย
นี่มันเรื่องซวยๆแล้วของฉันวะเนี่ย
เพราะว่าเวรกรรมมันทำงานช้าไงฉันถึงได้เร่งให้มันตอบสนองแกเร็ว
อ๋อ ฉันนึกออกละ ก็ว่าอยู่ทำไมถึงหน้าคุ้นๆนี่มัน คนสวนก็ นี่หว่า เอาเฮ้ย แต่ว่าก่อนหน้าเนี้ย เป็นเจ้าของสวนมะม่วงนี่ ทำไมตอนนี้ มาเป็นพนักงานขายน้ำมะม่วงซะล่ะ <laughs> คนน่าสมเพชเลยว่ะ <laughs> เออ
ก็เพราะแกนั่นแหละ ชีวิตพวกฉันถึงได้เป็นแบบนี้ ชาวบ้านที่โดนแกหลอกทุกคนขาดรายได้ไม่มีที่ทำกิน ต้องมารับจ้างหาเช้ากินค่ำเพราะว่าเศรษฐีหน้าแกไง
นี่ แกต้องโทษความซื่อแล้วก็ความของพวกแกมากกว่านะ ฉันแค่บอกว่าจะให้เงิน พวกแกก็กระดิกติ๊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 กเข้ามาหาฉันละ
แกใช้จังหวะ ที่พวกฉันกำลังลำบาก ทำตัวเป็นพ่อพระมาโปรดแต่สุดท้ายก็หักหลัง เราที่แกมาร้านเนี่ย เพราะว่าแกหวังจะได้ที่ เพราะที่นี่คือทำเลทองใช่ไหมล่ะ
จริงเหรอคะ คุณอยากได้ร้านฉันจริงๆเหรอ
ใช่ แล้วเธอจะขายไหมล่ะ
อย่าขายได้มี่ แกก็รู้ว่ามันขี้โกงเอาเปรียบอะไม่ไม่จ่ายค่าที่แกหรอก
ขายค่ะ ฉันจะขาย
เอมมี่
ดี พูดง่ายๆแบบเนี้ยจะได้ไม่ต้องเหนื่อยทั้งคู่
แกไม่เชื่อฉันเองนะ
เจอเรื่องปวดหัวมาทั้งวันแล้วเนี่ย ดื่มน้ำมะม่วงปั่นเย็นๆให้ชื่นใจหน่อยดีไหมคะ ทำไมล่ะคะ คุณไม่เชื่อใจฉันเหรอ คุณก็เห็นนี่ว่าฉันพยายามช่วยคุณ อืม แต่ถ้าเรื่องแค่นี้ไม่เชื่อใจกัน เรื่องร้านนี้ก็คง
เออ ก็ได้ครับ ผมเชื่อคุณ แก แกหลอกฉัน
ใช่ ฉันก็หลอกแก เหมือนที่แกหลอกพวกชาวบ้านพวกนั้นไง
<laughs> สมน้ำหน้า ทีนี้รู้หรือยังอะรสชาติของความเจ็บปวดมันเป็นยังไง
สมน้ำหน้าขี้โกง
รู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าหน้าตาเวรกรรมมันเป็นยังไง